Hello everyone, welcome back to the class of English with Teacher Prae again. Today we are going to study about Unit 3 at the supermarket in the topic of some, any. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูแพรอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลิปวิดีโอการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องไวยากรณ์สำคัญนะคะ คือการใช้ some และ any แต่จะใช้ยังไงและเกี่ยวกับอะไรนะคะ So today we gonna use notebook and also workbook. So prepare yourself before we get started. วันนี้มีการจดหลักการทฤษฎีนะคะ แล้ววันนี้ก็จะมีการใช้แบบฝึกหัดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวเองให้เรียบร้อยก่อนเข้าสู่การเรียนค่ะ So if you're ready, let's start. ข้อตกลงก่อนเรียนค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะนักเรียนทุกคน 1. ให้นักเรียนอ่านและศึกษารายละเอียดจากหนังสือเรียนภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หน่วยการเรียนรู้เรื่อง at the supermarket และดำเนินกิจกรรมดังต่อไปนี้ค่ะ วันนี้มีการศึกษาหลักการคำและประโยคจากหน่วยการเรียนรู้เรื่อง at the supermarket และมีการทำแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนและหนังสือแบบฝึกหัด Smile นะคะ เรื่องการใช้ some and any และส่งงานตามระยะเวลาที่กำหนดเพื่อให้เกิดการบันทึกคะแนนค่ะ Lesson plan นะคะ Number one food and drinks คำศัพท์ที่เกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่ม เราก็เรียนไปแล้วนะคะ Number two like and don't like นะคะ and number three some and any คือหลักการใช้ some และ any ก็คือเรื่องของวันนี้นั่นเองค่ะ มาดูกันเลยนะคะนักเรียน some and any คืออะไรแล้วจะเป็นยังไงมาดูกันค่ะ
คงเพราะช่วงเวลาตอนนั้น
มาดูกันก่อนนะคะ หลักการใช้ some และ any ค่ะ some เราจะอ่านว่า some และ any เราจะอ่านว่า any อีกครั้งหนึ่งนะคะ some
ชีวิตไร้ความหมาย
any นะคะ คราวนี้มาดูหลักการใช้ some กันก่อนค่ะ เตรียมจดในสมุดนะคะ หลักการใช้ some some แปลว่ามีอยู่จำนวนหนึ่ง มีอยู่จำนวนหนึ่งก็แปลว่าเกิน2ค่ะ และใช้บรรยายจำนวนของคำนามในประโยคบอกเล่านะคะ ประโยคในภาษาอังกฤษจะมีอยู่ทั้งสิ้น3ประโยค คือประโยคบอกเล่า ประโยคคำถาม และประโยคปฏิเสธนะคะ เป็นหัวใจหลักของภาษาอังกฤษ นักเรียนจะต้องจำให้ได้และแยกให้ได้นะคะ ว่าประโยคแบบไหนเป็นบอกเล่า ประโยคแบบไหนเป็นปฏิเสธ และประโยคแบบไหนเป็นประโยคคำถามค่ะ ตัวอย่างนะคะนักเรียน for example คือตัวอย่าง ตัวสีแดงๆจะเป็น some เห็นใช่ไหมคะ There is some bread on the table. <clears throat> There is some bread on the table เราเรียนกันไปแล้ว bread แปลว่าอะไรคะ ขนมปัง มีขนมปังอยู่จำนวนหนึ่งอยู่บนโต๊ะนั่นเองค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ some จะแปลว่ามีอยู่จำนวนหนึ่งคือเกิน 2 2 ขึ้นไปนะคะ และใช้เป็นการใช้บรรยายจำนวนของคำนามในประโยคบอกเล่าค่ะ วันนี้ค่อนข้างไปเจ็บคออากาศเปลี่ยนนะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูหลักการใช้ any ค่ะ any แปลว่าไม่มีเลย ก็คือไม่มี ใช้บรรยายจำนวนของคำนามในประโยคปฏิเสธ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องทราบว่าประโยคปฏิเสธหน้าตาเป็นยังไงนะคะ มาดูกันก่อน นะคะครูแพรยกตัวอย่างให้นักเรียน 2 ประโยคนะคะ นักเรียนจะดูเลยนะคะ For example ตัวอย่างแรกก่อน There isn't any bread on the table. ไม่มีขนมปังอยู่บนโต๊ะเลย หรือจะแปลว่าไม่มีขนมปังเลย อยู่บนโต๊ะก็ได้ อีกคำหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะคะ There aren't any eggs in the basket. อีกครั้งหนึ่งนะคะ There aren't any eggs in the basket นะคะ ไม่มีไข่เลยอยู่บนในตะกร้า ไม่มีไข่อยู่ในตะกร้าเลย คราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นประโยคปฏิเสธคะ นักเรียนจะเห็นนะคะครูแพรทำขีดเส้นใต้อีกส่วนหนึ่งเอาไว้ให้นะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าเป็น n apostrophe t หรือ n ลูกน้ำ t เนี่ยนะคะ ย่อมาจากคำว่า not ที่แปลว่าไม่ เอามาประกอบรวมร่างกันเป็นตัวย่อก็คือ isn't หรือว่า aren't ก็ได้นะคะ ถ้านักเรียนเห็น มีคำเหล่านี้อยู่ในประโยคแสดงว่าเป็นประโยคปฏิเสธนั่นเองค่ะ คราวนี้เราจะมาทดสอบตัวเองว่าเรามีความเข้าใจ some แล้วก็ any มากน้อยแค่ไหนนะคะ ในแบบฝึกหัดนะคะ Open your workbook on page number 26 อีกครั้งหนึ่งนะคะ Open your workbook on page number 26 เปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 26 ค่ะ and look at number 4 แล้วก็ดูไปที่ข้อ 4 ค่ะ มาดูกันนะคะนักเรียน คำสั่งเขาบอกว่า complete the sentences with some or any อีกครั้งหนึ่งนะคะ Complete the sentences with some or any ค่ะ มาดูเลยนะคะนักเรียน ข้อที่ 1 ค่ะ There is bread in the fridge. There is bread in the fridge. ข้อนี้นะคะ bread แปลว่าขนมปังค่ะ fridge มีค่าเท่ากับ refrigerator แปลว่าตู้เย็น มีขนมปังอยู่ในตู้เย็น ข้อนี้เป็นประโยคบอกเล่าหรือปฏิเสธคะ ง่ายๆนะคะ นักเรียนสังเกตไม่มี n apostrophe t เลย ใดๆ เพราะฉะนั้นต้องเป็นประโยคบอกเล่า เพราะฉะนั้นก็คือ อ๋อ ไปทีละข้อ เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 1 จะต้องเป็นอะไรคะ some ค่ะ Look at number 2. There are eggs in the cupboard. จำได้ไหมคะ eggs แปลว่าไข่ เติม s เข้าไปคือไข่หลายฟอง cupboard แปลว่าตู้กับข้าว บ้านใครมีตู้กับข้าวบ้าง มีไข่หลายฟองอยู่ในตู้กับข้าวเลย ข้อที่ 2 เป็นประโยคบอกเล่าหรือปฏิเสธคะ
ปลอดภัยงั้น
บอกเล่านะคะ เราก็ใช้
เอาหน้ากับสื่อ
some ค่ะ
ในตลาดไป
Number 3.
จะก่อนเข้ามาอีก
There aren't carrots in the basket. There aren't carrots in the basket. นักเรียนดูข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 จะมีคำว่า aren't อยู่ A R E N apostrophe T ซึ่งครูแพนทำเป็นตัวแดงให้ aren't ก็ย่อมาจาก are not แสดงว่าต้องเป็นประโยคปฏิเสธ ดังนั้นเราใช้ any ค่ะ ไม่มีแครอทเหลืออยู่เลยในตะกร้านะคะ basket แปลว่าตะกร้าค่ะ Number 4 There isn't milk in the fridge. มี isn't ตัวสีแดงเห็นไหมคะ n apostrophe t เหมือนกันแสดงว่าต้องเป็นประโยคปฏิเสธค่ะ ดังนั้นข้อที่ 4 ก็ต้องเป็น there isn't any milk in the fridge. ไม่มีนมเหลืออยู่เลยในตู้เย็นค่ะ Number 5 I've got fish in the fridge. ข้อที่ 5 เป็นประโยคบอกเล่าหรือปฏิเสธคะ ไม่มี n apostrophe t ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น some มีปลาอยู่จำนวนหนึ่งอยู่ในตู้เย็นค่ะ Number 6 There isn't orange juice in the fridge. เป็นยังไงคะ เป็นประโยคปฏิเสธใช่ไหมคะ เพราะมี n apostrophe t ไม่มีน้ำส้มอยู่เลยในตู้เย็น เพราะฉะนั้นใช้ any ค่ะ
นายก็ไปแก้ตัวกับเขาเองก็แล้วกัน เรื่องที่ของราคา 60ซึ่งแบบนั้นคงจะไม่ดีกับธุรกิจแน่
โอเค next. Look at number 7. I haven't got soup. I haven't got soup. มี haven't n apostrophe t เห็นไหมคะ ตัวสีแดง แสดงว่าเป็นประโยคปฏิเสธใช้ ไม่มีซุป ฉันไม่มีซุปเหลืออยู่เลย Number 8 There are strawberries on the table. There are strawberries on the table. แปลว่าอะไรคะ มีสตรอเบอรี่อยู่บนโต๊ะ และไม่มีคำแสดงถึงประโยคปฏิเสธ ดังนั้น ใช้ some ค่ะ Number 9 There aren't sandwiches in the box. There aren't sandwiches in the box. แปลว่าอะไรคะ เป็นตัวสีแดงด้วยนะคะ เป็นประโยคปฏิเสธ ดังนั้นทำไมคะ Any ค่ะ Number 10 There is cheese in the fridge. There is cheese in the fridge. มีชีสอยู่ในตู้เย็น และเป็นประโยคอะไรคะ ไม่มี n apostrophe t เพราะฉะนั้นใช้ some นั่นเองค่ะ
คราวที่แล้ว
พอจะเข้าใจไหมคะ สรุปใหม่นะคะ some แปลว่ามีอยู่จำนวนหนึ่งคือเกิน 2 และใช้กับประโยคบอกเล่า ส่วน any แปลว่าไม่มีอยู่เลยจึงต้องใช้กับประโยคปฏิเสธ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนแยกได้ว่าประโยคไหนเป็นประโยคบอกเล่า และประโยคไหนเป็นประโยคปฏิเสธ นักเรียนจะใส่ some กับ any ได้อย่างถูกต้องค่ะ
นายหรอกไม่ต้องห่วง
Today is quite difficult because it is grammar, new grammar for you, but teacher plus student is always the best. You can do it นะคะ วันนี้ค่อนข้างจะยากนิดนึง เพราะว่าเป็นการใช้ไวยากรณ์ที่นักเรียนยังไม่เคยได้รับการเรียนรู้มาก่อน ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆฝึกทำกันไปแล้วในคลาสหน้าจะเป็นการทบทวนการใช้ some any อีกครั้งหนึ่งนะคะ And I will see you next class. Have a happy day, everyone. You can contact me follow this. ติดต่อได้ตามช่องทางนี้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook แล้วก็ Line ค่ะ สำหรับวันนี้ See you next class. สวัสดีค่ะ ขอบคุณเว็บไซต์ Slidesgo สำหรับธีม PowerPoint ด้วยค่ะ